ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารนะครับที่ต้องการจะใช้ Data มาวิเคราะห์ Insight ต่างๆ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการธุรกิจให้ได้เต็มที่เนี่ยนี่คือ EP ที่คุณพลาดไม่ได้เลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะรู้จักกับเจ้าระบบ POS นะครับหรือที่เรียกว่า Point of Sales กันอยู่บ้างแล้วนะครับ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นในเจ้าเครื่องที่หน้าตาคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์นะครับที่ตั้งอยู่ที่จุดคิดเงินเวลาที่เราซื้อสินค้ากัน POS ของ FoodStory นั้นนะครับนอกจากที่จะมาในรูปแบบของ iPad ที่เล็กกระทัดรัดทันสมัยแล้วนะฮะยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่สามารถช่วยจัดการร้านอาหารได้ครบเครื่องแถมยังมีระบบ CRM สะสมแต้มในตัวด้วยนะครับแล้ววันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 10 จุดเด่นของ FoodStory POS ที่ครบเครื่องทั้งฟีเจอร์และ Data ในการขายกันครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่การคีย์ขาย การเปิดออเดอร์ การจัดการโต๊ะ การสร้างเมนูและก็สูตรการผลิต การจัดการสต็อกไปจนถึงการสั่งซื้อวัตถุดิบ FoodStory สามารถทำให้คุณได้ทั้งสิ้นนะครับ และด้วยรูปแบบการใช้งานที่ง่ายสุดๆนะครับ ผมเชื่อว่าคุณสามารถที่จะสอนพนักงานใหม่เนี่ยให้ใช้งานได้เป็นในระยะเวลาอันสั้นอย่างแน่นอนครับ คุณสามารถจัด layout โต๊ะต่างๆ ตามรูปแบบร้านอาหารจริงๆ ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่ชั้น มีกี่โต๊ะ โต๊ะเล็ก โต๊ะใหญ่อย่างไรนะครับ FoodStory ก็สามารถจำลองผังร้านให้คุณได้เลยนะครับ ทีนี้พนักงานของคุณเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ลดโอกาสผิดพลาดในการเปิดออเดอร์ไปผิดโต๊ะนะครับ และไม่ว่าจะเป็นการ split bill นะครับ หรือว่าการรวมโต๊ะเข้าด้วยกันเนี่ย FoodStory ก็สามารถจัดการให้คุณได้ทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมทั้งสามารถแสดงสัญลักษณ์สีนะครับที่แสดงให้คุณเห็นว่า โต๊ะนั้นๆเนี่ยได้รับสินค้านะครับได้รับอาหารไปครบถ้วนแล้วหรือยังนะครับ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะสามารถส่งมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้นั่นเองครับ และนอกเหนือจากการคีย์ขายที่หน้าตัว POS เองนะครับ FoodStory ยังมีฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Mobile Staff ให้พนักงานของคุณเนี่ยสามารถใช้โทรศัพท์ Android นะครับในการเดินไปรับออเดอร์นะครับหรือว่าให้บริการลูกค้าได้อย่างคล่องตัว ไม่ต้องใช้กระดาษอีกต่อไปนะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะเช็คได้นะครับว่า status ของอาหารของโต๊ะนั้นเนี่ยสั่งไปแล้วได้รับแล้วหรือยังนะครับ พร้อมยังสามารถที่จะสรุปบิลให้กับลูกค้าไปพร้อมกับการ gen QR code สำหรับเช็คเงินให้ลูกค้าสแกนได้เลยครับ นี่เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ เมื่อคุณสามารถที่จะ gen QR code นะครับเอาไปแปะไว้ประจำโต๊ะนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าของคุณสแกนสั่งอาหารเข้ามาได้ด้วยตัวเอง ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ลดความผิดพลาดในการรับออเดอร์ได้ด้วย นอกจากนี้ครับลูกค้ายังสามารถที่จะกดขอรับบริการต่างๆจากพนักงานเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขอจานชามช้อนส้อมนะครับหรือว่าเครื่องปรุงนะครับขอสั่งอาหารเพิ่มหรือแม้กระทั่งเรียกเก็บเงินนะครับทั้งหมดนี้ก็จะช่วยลดปัญหาโต๊ะในมุมอับนะครับหรือว่าโต๊ะในห้องส่วนตัวได้เลยครับ FoodStory รองรับการเชื่อมต่อกับตัว Delivery Platform ยอดฮิตอย่าง Line Man ไว้แล้วในตัวเลยนะครับ ซึ่งนี่จะช่วยให้คุณสามารถรับส่งออเดอร์ได้ในระบบเดียวแบบสะดวกสบายสุดๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณคิดมาตลอดนะครับว่าคุณอยากจะมีช่องทางทำ Delivery ของตัวเองแล้วก็ FoodStory ก็สามารถทำให้คุณได้เช่นกันครับ โดยที่ตัวระบบเองเนี่ยจะมีลิงก์นะครับที่ลูกค้าคุณสามารถเข้าไปกดเพื่อสั่งอาหารได้ จากนั้นตัวออเดอร์เนี่ยก็จะวิ่งไปหาที่ครัวนะครับเพื่อที่จะได้เตรียมอาหารไว้ให้พร้อมกันนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณมี fleet ของตัวเองนะครับ FoodStory ก็เตรียมแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งเอาไว้ให้กับพวก Rider นะครับเข้ามารับออเดอร์ได้ตามเวลาที่กำหนดเลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มี fleet นะครับคุณยังสามารถที่จะใช้ผู้ให้บริการขนส่งอย่าง Lalamove ได้เช่นกันนะครับ โดยที่ตัว FoodStory เนี่ยก็จะเตรียมลิงก์เอาไว้ให้นะครับ คุณสามารถ Copy นะครับ แล้วก็นำไปวางไว้ตอนที่เปิดออเดอร์กับ Lalamove ได้เลย เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาในการคีย์ข้อมูลต่างๆ และแน่นอนว่าตัวลูกค้าร้านค้าแล้วก็ Rider เองก็จะได้รับการอัปเดตสถานะออเดอร์ไปพร้อมๆกันด้วยครับ ในเมื่อการหาลูกค้าใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปนะครับ การรักษาฐานลูกค้าเดิมก็เป็นสิ่งที่ร้านอาหารต้องให้ความสำคัญเช่นกัน FoodStory มีฟังก์ชันใหม่ล่าสุดนะครับที่เรียกว่า FoodStory CRM ให้คุณสามารถได้สร้างกลยุทธ์การสะสมแต้มบนระบบนี้ได้เลยนะครับ คุณสามารถที่จะกำหนดกติกานะครับการ earn and burn point ต่างๆ ได้นะครับ ตลอดจนรูปแบบของรางวัลที่ลูกค้าสามารถที่จะนำแต้มมาแลกใช้ได้ ทั้งหมดนี้นะครับมีเบื้องหลังเป็นเครื่องมือการวิเคราะห์ Insight ลูกค้าที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิง Demographic นะครับ การติดแท็กนะครับ การสร้าง segmentation ของลูกค้าเพื่อวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าต่างๆนะครับว่าเอ๊ะใครเนี่ยคือกลุ่มที่สร้างรายได้ให้กับเราได้มากที่สุด และคุณก็ควรที่จะดูแลพวกเขาให้ดีเป็นพิเศษ รวมไปถึงฟังก์ชันการ broadcast นะครับหรือว่าการทำประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ กลับไปหาพวกเขาในอนาคตก็สามารถทำได้อีกด้วยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ผมคิดว่าร้านอาหารที่มีหลาย ๆ สาขาเนี่ยต้องห้ามพลาดเลย คือการที่คุณสามารถบริหารจัดการนะครับรายละเอียดหลังบ้านทุก ๆ อย่างได้ในที่เดียวกันนะครับ ใช่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเมนูใหม่นะครับ ตั้งค่าสูตรการผลิตหรือว่าสูตร BOM นะครับ ว่าแต่ละเมนูต้องใช้วัตถุดิบอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถทำได้จากที่เดียวกัน คุณสามารถสร้างอัปเดต แล้วก็เปิดปิดทุกอย่างได้จากที่นี่นะครับ ไม่ต้องไปนั่งทำทีละสาขาอีกต่อไปนะครับ แค่ใช้ฟีเจอร์นี้อย่างเดียวนะครับ เจ้าของเครือร้านอาหารอย่างคุณก็สามารถประหยัดเวลาไปได้มากเลยครับ เพราะว่าสต็อกเท่ากับต้นทุนของร้านอาหาร นอกเหนือจากการบริหารจัดการสต็อกโดยพื้นฐานทั่วไปแล้วนะครับ คุณยังสามารถตั้งค่า min max นะครับ หรือว่า safety stock ให้ระบบช่วยแจ้งเตือนเวลาที่วัตถุดิบเนี่ยเหลือน้อยนะครับ ใกล้จะหมดแล้วต้องสั่งเพิ่มในปริมาณที่เหมาะสมได้ด้วย หากคุณเป็นร้านขนาดเล็กนะครับ FoodStory ก็มีฟังก์ชันสำหรับการเติมสินค้าแบบง่ายๆนะครับ เหมือนทำงานบน Excel เลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการจัดการอย่างเป็นกิจจลักษณะแล้วก็นะครับ FoodStory ก็มีเอกสารครบทุกขั้นตอนเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว PR PO นะครับ ร่วมกันทำงานกับฝ่ายจัดซื้อได้เลยนะครับ รวมไปถึงเอกสารในลักษณะของการทำ transfer stock ระหว่างสาขา ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เราคงปฏิเสธกันไม่ได้นะครับว่าการขายผ่านช่องทาง Delivery Platform ทั้งหลายนั้นแทบจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วสำหรับร้านอาหาร ดังนั้น FoodStory จึงสร้างรายงานการขายนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งแยกการวิเคราะห์ตามช่องทางการขายตามแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้โดยครบถ้วนเลยนะครับ โดยคุณยังสามารถที่จะระบุค่าอัตรา GP ของแต่ละแพลตฟอร์มเข้าไปได้ด้วย ซึ่งระบบก็จะนำไปคำนวณนะครับ เพื่อสะท้อนภาพรายได้ที่แท้จริง ทั้งก่อนแล้วก็หลังจากการหัก GP ให้คุณได้ด้วย นอกจากช่องทางการขายด้วย Delivery แล้ว FoodStory ยังให้คุณสามารถวิเคราะห์รายงานการขายด้วยรูปแบบช่องทางการขายอื่นๆ หรือว่าจะมองตาม Payment Method ก็ได้เช่นกันครับ และหนึ่งในเหตุผลสำคัญนะครับที่เราจะต้องใช้ตัว POS ก็เพื่อการเก็บข้อมูลการขายให้ได้อย่างแม่นยำ แล้วก็นำไปวิเคราะห์ต่อใช่ไหมล่ะครับ FoodStory เตรียมแดชบอร์ดมาให้คุณนะครับได้วิเคราะห์กันอย่างจุใจไปเลยนะครับ นอกจากจะอ่านง่ายแล้วยังให้ข้อมูลที่น่าสนใจ และก็จำเป็นต่อการทำธุรกิจร้านอาหารจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูเมนูขายดี ยอดขายต่อบิล ช่วงเวลาที่ขายดี ดูรายช่องทางการขาย หรือว่าจะเป็นรายสาขาก็ได้เช่นกันนะครับ หรือแม้กระทั่งรายงานภาษีขาย ซึ่งเมื่อพูดถึงรายงานด้านภาษีขายแล้วนะครับ FoodStory เองเนี่ยก็เชื่อมต่อกับ partner ที่เป็นซอฟต์แวร์บัญชี ไม่ว่าจะเป็น Flow Account นะครับ แล้วก็ Peak ที่กำลังจะตามมาในเร็วๆนี้ ให้คุณได้สามารถทำธุรกิจได้แบบต่อเนื่องไม่มีสะดุดเลยครับ จริงๆต้องพูดก่อนว่าร้านอาหารทุกร้านนะครับ ทุกๆประเภทเนี่ยควรจะมี POS ไว้ใช้นะครับ เพื่อการบริหารจัดการธุรกิจให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าแพ็กเกจของ FoodStory นั้นเนี่ยจะสามารถรองรับการใช้งานของร้านอาหารได้ตั้งแต่ขนาดเล็กๆนะครับ แต่ว่า Toolscape มองว่าฟีเจอร์หลายๆตัวของ FoodStory ก็เป็นสิ่งที่ร้านอาหารแบบ Full Scale ต้องการใช้นะครับ โดยเฉพาะร้านที่มีหลายสาขา และก็ต้องการบริหารวัตถุดิบ และก็โปรโมชั่นการขายให้อยู่หมัดเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งร้านอาหารที่มีโมเดลการให้บริการแบบพิเศษพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ หรือร้านที่ต้องการมีระบบอย่าง Self Ordering นะครับ หรือว่าตัว Online Delivery เนี่ย FoodStory ก็สามารถดูแลได้อย่างครบถ้วนครับ แพ็กเกจของ FoodStory นะครับเริ่มต้นที่ 15,000 บาทต่อปีนะครับสำหรับร้านอาหารขนาดเล็กแบบจ่ายก่อนกินนะครับอย่างเช่นตัว Food Truck นะครับแล้วก็ 17,000 บาทต่อปีนะครับสำหรับร้านอาหารที่เป็นลักษณะของการกินก่อนจ่ายแล้วนะครับต้องมีฟีเจอร์เรื่องของการบริหารจัดการโต๊ะเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ที่ 30,000 บาทต่อปีนะครับสำหรับร้านอาหารลักษณะที่เป็น full service นะครับรวมไปถึง 32,000 บาทต่อปีนะครับสำหรับร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ไม่แพงเลยใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะทดลองใช้ FoodStory นะครับหรือว่าติดต่อเพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ Toolscape ได้แนบลิงก์เอาไว้ให้ใน description ทางด้านล่างแล้ว และอย่าลืมนะครับรับสิทธิประโยชน์จาก FoodStory พิเศษสุดๆสำหรับผู้ติดตาม Toolscape ทุกท่านเท่านั้นครับ